สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอะไรนะ
มาดูสกุชชี่
สกุลดี้ชี่ <laughs> สกุชชี่แบบใหม่อะค่ะ
มาดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวดูพร้อมกันเลย พี่ไนท์เดี๋ยวให้พี่ไนท์ก็แสดงของพี่ไนท์ไป เดี๋ยวพี่นิ้งก็แสดงของพี่นิ้งอาเชิญ เดี๋ยวจะแกะให้ดูค่ะ
ให้ดูนะคะ โอ้ยหล่นเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ
นุ่มมากนะ แบบใหม่ด้วยเราชอบ เราก็สั่งซื้อนะ จาก บางคนอาจจะเคยไปสำเพ็งก็ได้ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน มันจะดูแบบแซ่บเวอร์อยู่นะ แกะแกะให้ดูแค่นี้พอ ไส้มันเหมือนจริงนะ ขนมปังเหมือนพี่เขาเลย เรายังไม่รู้เลยว่าซื้อเหมือนกันได้ไงนะ นุ่มมากนุ่มกว่าที่คิดเลย
มาดูเซตที่สอง
แบบใหม่ด้วยนะ
เซตที่สองนี่เขาก็จะส่งมาเหมือนกันเลยนะ แต่ไม่
มาดูเซตที่สองค่ะ เป็นโดรนนะ ค่ะ เพื่อนเราเอาไปสองอันไม่น่าให้เลย
ทำเอง ทำเองนะคะ
เพื่อนเราชื่ออะไรรู้ไหมพีมอ่ะพีมหน้างู เอาของเราไปตั้งเยอะเลยนะติดตู้เย็นได้
พวกนี้จะเป็นซาลาเปานะคะ
พวกนี้จะเป็นโดนัทนะคะ
นะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ
อันนี้เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราแกะออกมาจะสวยๆนะ
นะคะ
นี่นะคะ เป็นโดนัทเหมือนของจริงมากนะ
ดูอันต่อไป
เป็นแม่เลย
อันต่อไปก็จะเป็นเมโลดี้
เมโลดูเมโลดี้หมีแพนด้าค่ะ มันเหมือนหมีแพนด้า
สโลนะ
อันนี้นี่คิตตี้เลยอ่ะ คิตตี้แลนด์นะ
เราว่าจะซื้อแบบชูชิมานะ
คิตตี้แลนด์
แต่ว่าแม่ไม่ให้แบบชูชิ
อ้าย แป๊บนึงค่ะ
แม่ให้แบบนี้ ซาลาเปาสโลด้วย
จูจิจากจูชูชิค่ะ
อันสุดท้าย
เป็นชูชินะ
ชอบอันสุดท้ายมากเลยล่ะจริงๆนะ
เหมือนกันค่ะ เราชอบอันสุดท้ายมากนะ มันก็จะนิ่มอยู่แต่แฮมแฮมเบอร์เกอร์มันนี่
นี่เลย
<laughs> เหมือนกันเลย หยิบมาเหมือนกันเลยคิตตี้เหมือนกัน ของเราสีเหลืองใช่
อืมสโลมากเลยเนาะ
แต่ว่ามันเป็นของแท้นะเดี๋ยวให้ดูป้าย
ของแท้นี่ ไปเหมือนกันซะด้วย
<laughs> โอเค มาดูอย่างต่อไปเลยค่ะ
มาดูเซตที่สาม เซตที่สามของพี่ไนท์ก็คือ
กล่อง
ก็คือกล่องนั่นเองนะคะ
นะ ก็จะเป็นโดนัทอีกที่จะสวยมาก
เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ
มาเลย อีกสองอย่างเองจะหมดละแต่ อันนี้ยังยังไม่ให้ดูนะ มันก็นุ่มอยู่ประมาณพอประมาณนะเป็น
ว้า
X O O A อะไรของมันไม่รู้ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูค่ะ
น่ารักอ่ะ อืมไปรษณีย์ซะด้วย หรือว่าเขาเห็นว่าเราชอบก็เลยอันนี้
อืมใช่แล้วมั้ง
อันนี้มันเป็นกล่องชื่อ
มาดูอย่างสุดท้ายกันเลยค่ะแป๊บนึงนะ
ว่า ชื่อเราเองแหละชิชนกอะไรวะ มันมันส่งมาเหมือนกันหมดเลยอ่ะ ไปรษณีย์ก็ส่งพักยาดามาเหมือนกัน ปฏิกรก็เหมือนกันพิชนกคราวนี้ก็เหมือนกัน
มาดูอย่างสุดท้ายเลยค่ะเราชอบมากนะ แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูแล้วมันจะดูแซ่บเวอร์นะ
รูปภาพนี้จะดูเท่ๆยังไงก็ไม่รู้นะ เนี่ย ไม่จิ๊บจ้า
อันนี้โคตร slow เลยแหละ
โอเค
เราคิตตี้ก็ slow
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยปากลายเซ็น ไม่ใช่มันเป็นมือนะ
เนี่ย แต่มันเหมือนปากลายเซ็นมากนะ
ใช่ มันเหมือนปากลายเซ็น
เดี๋ยวมาดูของแท้ของจริงกันเลยค่ะ อันนี้เป็นของเล่นเฉยๆนะ เป็นถุงนะคะ เดี๋ยวพี่ไนท์ของพี่ไนท์อยู่ไหนอะนาฬิกา เอามาถ่ายด้วยสิคะ เอามาปะเนี่ย
ไม่รู้
เอา
ไว้
ไม่รู้อีก
ลอง
โอ้ยจะตายแล้วเลย
เออ เอานาฬิกาให้ดู
เดี๋ยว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 
นาฬิกาเรือนนี้เจ๋งมาก
นี่ก็ สวยมากนะ เฮ้ยอย่าบอกว่าเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันซิว่าเหมือนหรือเปล่า เหมือนกันนะคะ มันเหมือนกันเลย
กัน
นี่ก็จะสวยมากนะ
สวยจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูบนมือค่ะ นี่ค่ะ สวยมากนะ โทรตามอีก อ่าที่สวยมากเลยอ่ะ
สวยจริงๆนะ แม่เราซื้อให้
เรา เราชอบเรือนี้มากนะแต่ว่านาฬิกามันยังไม่เลื่อนเห็นปะ เห็นปะเนี่ย อาจจะไม่ค่อยชัดนะมันอยู่
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะยังไม่ได้ใส่ทองยังไม่ได้ใส่ทาน
ใช่ ไอ้ตึงอ่ายขาดเลย มันจะใส่เป็นชุดกล่อง
แต่ยังไม่ได้ใส่ถ่านนะ
แล้วก็วางนาฬิกา
นี่ เรายังไม่ได้แนะนำอันนี้
ใช่แล้วมาก
นี่คือผม มีสีขาวสีน้ำตาลสี
อย่าเพิ่งปิดคลิปนะรอก่อน
สีอะไรอ่ะ น้ำตาลทอง เนาะ มีเดี๋ยว มีสี
แล้วก็มา
สีขาวสีน้ำตาลสีน้ำตาลทองสีน้ำตาล
แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว แล้วก็มีเหมือนกันนะ
น้ำตาลทอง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 
ของเราจะเป็นสีลุงเราจะใส่เต้นต่อ
เป็นสีดำสีน้ำตาล
ของเราจะเป็นสายลุงเราจะไว้เต้นวันโรงเรียน ฉลองโรงเรียนนะคะ
จ้า
แปรงฟันหรือยัง
อาบน้ำเลย
อ๋อ no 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 อย่างเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตนะคะ
มิ้นไม่ต้อง
นี่ค่ะ เย้ หยุด
มีอะไรจะปวด
หยุด นี่ก็จะเป็นสีชมพูสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีอะไรนะสีเขียว
เออ
สีม่วงสีฟ้าน้องเราเอาไปนะคะ ก็ไม่ได้ใส่สีมากนะ
เนี่ยชอบอันนี้แต่ชอบเขาจะเอาไปนะคะ
ใช่พ่อเราจะเอานะ
ไปสวยนี่จ้ะ
เราชอบอันเนี้ย นะ ไม่มีใครเอาไปเลย เลยชอบมากวันที่สั่ง
บ๊ายบายเดี๋ยวไปก่อนนะ
อ้าวโอเคไปเลยบ๊ายบายชื่อ ก็ ขอโทษด้วยนะคะที่ผิดพลาดหน่อย นิดนึงเพราะว่าแม่เรามากวน ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษจริงๆนะ และถ้าใครอยากติดตามนะคะ ก็โหลดได้ค่ะเดี๋ยวเราจะสอนกด มันจะมีนี่ใช่ไหมล่ะ ถ้าใครอยากโหลดแบบเราอะ มันจะมีไอ้ YouTube ตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็จะมี ให้เรากดไปตึ้งแล้วมันจะมีไอ้เนี่ยเรียงมาใช่ป่ะเป็นอย่างเงี้ยเป็นแถบอะ ชึบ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 ก็จะเป็น แล้วมันจะเป็นอย่างไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแล้วก็มันจะมีคำว่าอัปโหลดใช่ไหมล่ะกด แล้วมันจะมีอัปโหลดอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็กดตึ้งแล้วเราก็กดรูปภาพแล้วก็เพียงครั้งเดียวแล้วก็โหลดอะไรก็ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะก็ลาไปก่อนนะคะ